อาจารย์หนูเทพนำโคนบุกขึ้นไปชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอสอง จะแลกเรือนะครับ อาจารย์หนูเทพไม่แลกครับผมเพราะว่าได้เปรียบทางหมากอยู่นะครับนำเรือกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่จอหนึ่ง อาจารย์หนูเทพนำโคนบุกขึ้นไปชอชิงสามครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนถอยไปตั้งรับครับ อาจารย์หนูเทพลำเลียงม้าขึ้นไปชอชิงห้าเกาะเม็ดไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่ขอไข่หนึ่ง จะถอยโคนลงไปนะครับแล้วก็นำม้าขึ้นที่คอสาม อาจารย์หนูเทพนำม้านะครับบุกขึ้นไปชอช้างสามจะใช้โคนรุกฆาตกินเรือครับ อาจารย์นกกระจิบต้องหลบเรือนะครับมาที่ชอช้างหนึ่งจับกินม้า อาจารย์หนูเทพนำโคนไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอหนึ่งครับ อาจารย์หนูเทพถอยม้าลงมาชอชิงห้าเกาะกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปผูกครับ อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาแลก เพื่อจะได้เบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่จอหนึ่งครับผูกเม็ดไว้ อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นไปจอหก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบยกม้านะครับขึ้นมาคอสาม จังหวะนี้ท่านอาจารย์หนูเทพนะครับ มีสุดยอดแต้มเซียนนะครับผมที่จะได้เปรียบท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับ ถ้าหากท่านเป็นหมากสีดำเป็นท่านอาจารย์หนูเทพในจังหวะนี้ท่านจะบุกโจมตีท่านอาจารย์นกกระจิบอย่างไรดีครับ หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะตั้งใจฝึกคิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูแนวทางการเล่นจากท่านอาจารย์หนูเทพนะครับ อาจารย์หนูเทพนะครับมองเห็นว่า เม็ดของคู่ต่อสู้นะครับผูกโคน ทำอย่างไรให้โคนตัวนี้ขาด เม็ดตัวนี้ทำหน้าที่ผูกเบี้ยด้วยดังนั้นอาจารย์หนูเทพนะครับ ตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยคว่ำฟรีหนึ่งตัวครับ ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากินอาจารย์หนูเทพจะใช้โคนกินโคนรุกฆาตกินเรือได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับ แต้มนี้ทำให้ท่านอาจารย์นกกระจิบต้องตัดสินใจใช้โคนกินแลกโคนครับ อาจารย์หนูเทพนำม้าไปรุก หลบม้าก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ขยับขุนหลบไปที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์หนูเทพใช้เบี้ยที่คอสี่นะครับเข้าไปกินหงาย อาจารย์นกกระจิบต้องหาเสมอนะครับ ท่านใช้ม้านะครับกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพบุกต่อครับนำเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เม็ดแลกเบี้ยเลยครับ อาจารย์หนูเทพถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองชอครับ อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้างแปด อาจารย์หนูเทพนำเบี้ยหงายไปรุกที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอหนึ่ง อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ยอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นที่งอสอง อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนมาที่คอสาม อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่งอสามครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ขอไข่สี่ อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่กอห้า อาจารย์หนูเทพนำม้ามารุกที่คอหก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่กอหก อาจารย์หนูเทพใช้เรือกินเบี้ยกดกินม้าครับ บังคับอาจารย์นกกระจิบนำขุนไปผูก อาจารย์หนูเทพนำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่กอหก อาจารย์หนูเทพกดใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปผูก อาจารย์หนูเทพนำม้านะครับมารุกที่งอสี่ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนลงไปที่ขอไข่สี่ อาจารย์หนูเทพใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่กอห้า อาจารย์หนูเทพถอยม้ามาที่จอหกครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก ที่ขอไข่หก อาจารย์หนูเทพขยับขุนหลบมาที่คอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอแปด อาจารย์หนูเทพนำเรือมารุก ที่ขอไข่ห้า ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่กอหกจะถูกม้านะครับมารุกที่คอเจ็ดเมื่อขุนหลบมาที่กอเจ็ดจะถูกเรือมารุกจนที่ขอไข่เจ็ดนะครับ ดังนั้นต้องหลบไปตานี้นะครับ อาจารย์หนูเทพนำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่กอสาม อาจารย์หนูเทพนำเรือรุกที่ขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่กสอง อาจารย์หนูเทพนำม้าไปที่กสี่ครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบไม่สามารถป้องกันการถูกรุกจนได้นะครับ จึงตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์หนูเทพไปในตานี้ครับผม